มาดูแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตจากทางค่าย My by เอ็น ที กันบ้างนะครับ ค่ายนี้ ไม่ค่อยบูมทางสื่อเท่าไหร่นะครับ แต่ค่ายนี้มีมานานแล้วนะครับ หลายปีแล้วก็เกือบเกือบสักประมาณเกือบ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 สิบปีได้แล้วมั้งนะครับ ประมาณเอาที่ชัวร์ๆก็อยู่ที่สักประมาณหกปีน่าจะได้นะครับสำหรับค่าย My My เมื่อก่อนจะเป็น My by Cat นะครับ Cat นี้เป็นรัฐวิสาหกิจนะครับอ่าเป็นอ่าหลายๆท่านไม่รู้อีกว่ารัฐวิสาหกิจคืออะไร รัฐวิสาหกิจคืออ่ารัฐบาลเนี่ยร่วมลงทุนครึ่งหนึ่งแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งเป็นของภาคเอกชนในการร่วมลงทุนในอ่า Cat Telecom นะครับอ่าเขาเรียกว่ารัฐวิสาหกิจเมื่อก่อนเป็นราชการครับแล้วมีรัฐบาลยุคหนึ่งนะครับยุคไม่แน่ใจว่ายุคหน้าเหลี่ยมๆไหมนะครับก็มาเปลี่ยนนะครับเป็นรัฐวิสาหกิจเมื่อก่อนก่อนจากหน้านั้นนะครับก็ เขาก็เป็นราชการมาก่อนเหมือนที่ว่านะครับแล้วหลังจากนั้นเขาก็พอเปลี่ยนมาเป็นรัฐวิสาหกิจปุ๊บเป็น Cat Telecom เนี่ยเขาก็ได้มีการสร้าง ซิม สำหรับผู้ใช้งานที่ใช้กับซิมโทรศัพท์มือถือนะครับก็เป็นเครือข่าย My ขึ้นมานะครับ เอ็ม วาย My แล้วใช้สัญลักษณ์สีส้มทำไมใช้สัญลักษณ์สีส้มแต่ท่านว่ามันไปเกี่ยวกับพรรคกกกอะไรหรือไม่นะครับไม่เกี่ยวกันครับ สีส้มก็คือ Cat Telecom คำว่า Cat C A T Cat Cat ที่เป็นป้ายโลโก้โลโก้ของ Cat Telecom อ่ะมันเป็นสีส้มนะครับเมื่อเขาสร้างซิมไม้ขึ้นมาเขาก็ต้องใช้สีส้มเพราะเป็นสัญลักษณ์ของเขาครับไม่เกี่ยวกับพรรคกกครับไม่เกี่ยวกันครับพรรคกกสตไม่เกี่ยวกันครับ นะครับอ่าทีนี้ มาถึงเรื่องของเน็ตไมซิมไมนะครับมันจะมีสองแบบเหมือนกันครับซิมไมในระบบจดทะเบียนเป็นรายเดือนกับซิมไมที่เป็นในระบบเติมเงินนะครับอ่าตอนนี้ My อ่า Cat Telecom เนี่ยเขาได้รวมกิจการกันกับ ที โอ ที ที โอ ที ก็เป็นรัฐวิสาหกิจเหมือนกันครับเมื่อก่อน ที โอ ที เป็นราชการชื่อว่าองค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทยนะครับหลังจากนั้นอ่ารู้สึกจะเป็นรัฐบาลของไอ้หน้าเหลี่ยมเนี่ยนะครับมาเปลี่ยนนะครับเป็นรัฐวิสาหกิจของ ที โอ ที แล้วก็ตั้งชื่อใหม่เป็นบริษัท ที โอ ที อะไรอะไรจำกัดเนี่ยนะครับ ซึ่งอ่าก็กลายเป็นรัฐวิสาหกิจขึ้นมาเหมือนที่บอกไปครับรัฐวิสาหกิจก็คือรัฐบาลร่วมลงหุ้นครึ่งหนึ่งและอีกครึ่งหนึ่งเป็นภาคเอกชนมาร่วมลงหุ้นร่วมกันนะครับ อ่านั่นคือรัฐวิสาหกิจทีนี้เมื่อ Cat Telecom กับ ที โอ ที เข้ามารวมกิจการกันครับ ก็เลยกลายเป็นบริษัท เอ็น ที ชื่อเต็มๆเนี่ยท่านผู้ชมไปหาเอาเองครับ เอ็น ที เนี่ยชื่อเต็มๆนะครับชื่อย่อก็คือ เอ็น ที นะครับเมื่อกลายเป็น เอ็น ที ปุ๊บทีนี้ระหว่าง ที โอ ที กับ Cat ก็รวมกันปุ๊บก็เป็นเจ้าเดียวกันนะครับส่วนค่าย My เนี่ยเมื่อก่อนอยู่ภายใต้ Cat Telecom ก็กลายมาเป็น My by เอ็น ที ซึ่งอยู่ภายใต้ เอ็น ที นะครับอ่า Cat อ่าคือซิม My นี้นะครับหลักๆจะใช้ในคลื่นความถี่เจ็ดร้อยเมกะเฮิรตซ์นะครับเป็นคลื่นประเภทเดียวกันกับคลื่นวิทยุคลื่นสถานีส่งวิทยุครับแต่คลื่นสถานีวิทยุนั้นมันอยู่ที่ประมาณ ไม่เกินไม่เกินไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบเมกะเฮิรตซ์นะครับอย่างเช่นคลื่นแปดสิบเก้าเมกะเฮิรตซ์คลื่นหนึ่งร้อยหนึ่งเมกะเฮิรตซ์อะไรเงี้ยนะครับอ่าทีนี้มาว่ากันถึงเรื่องของอ่าสัญญาณไม้นะครับสัญญาณไม้ก็ค่อนข้างที่จะครอบคลุมอยู่ในหลายพื้นที่นะครับเอาเป็นว่าหัวเมืองหลักๆหัวเมืองใหญ่ๆสถานที่ชุมชนน่ะเครือข่ายไม้เข้าถึงครับแต่ถ้าเป็นในป่าในเขาในลึกลงไปน่ะอาจจะไปไม่ถึงนะครับเพราะว่าเครือข่ายหลักๆสามเครือข่ายใหญ่ๆก็ยังไปไม่ค่อยถึงเลยนะครับเพราะทีนี้ค่ายไม้ก็อาจจะไปไม่ถึงด้วยเหมือนกันนะครับถ้าเป็นในป่าในเขาในดงในอะไรเงี้ยนะครับแต่ถ้าเป็นในเขตพื้นที่ชุมชนเครือข่ายไม้มีสัญญาณแน่นอนครับตอบโจทย์แน่นอนครับกับโปรโมชั่นที่จะนำมาอัปเดตบันทึกเทปในเทปนี้ให้กับคุณผู้ชมได้ทราบกันนะครับตัวเน็ตไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วตัวจริงเสียงจริงณเวลานี้สองร้อยบาทไม่อั้นตัวจริงยังมีอยู่ครับแต่เป็นค่ายไม้ค่ายเดียวนะครับแล้วก็อีกค่ายหนึ่งจะเป็นค่าย เอ็น ที เอ็น ที นี้เมื่อก่อนจะเป็น เอ็น ที อาจจะเป็น ที โอ ที Mobile นะครับ ที โอ ที เขาก็มีซิมของตัวเองเหมือนกันครับแต่ไม่ได้ออกสื่อมันก็เลยไม่ดังนะครับ ที โอ ที Mobile เมื่อก่อนมีมีมีซิมนะครับเป็นแบบเติมเงินเนี่ยแหละนะครับเน็ตราคาถูกๆแต่อันนี้พูดกันตรงๆนะครับของ ที โอ ที นั้นเมื่อก่อนเน็ตไม่ค่อยแรงนะครับเพราะว่าเขาไปเช่าเสาที่เป็นคลื่น สองพันหนึ่งร้อย กับเช่าเสาที่เป็นคลื่น สองพันสามร้อย นะครับซึ่ง สองพันหนึ่งร้อย เนี่ยรู้สึกจะเป็นของค่าย ดี แท็ก ไปไปจับเสาของ ดี แท็ก ในตอนนั้นนะครับแล้วก็ค่ายคลื่นที่เป็น สองพันสามร้อย เนี่ยตอนนั้นของ ที โอ ที ไปจับเสาของ เอ เอส นะครับ เมื่อ ดี แท็ก เข้าไปรวมกับอ่าอ่า True Move นะครับก็เลยทำให้ทาง ทาง ที โอ ที เขาก็เลยถอดสัญญาออกนะครับแล้วก็พอ ที โอ ที มารวมกับ Cat Telecom นะครับเขาก็เลยกลายเป็นว่ามีมีมีคลื่นที่มันเยอะขึ้นนะครับอันนั้นคือของอ่า ที โอ ที Mobile ตัวเดิมและตอนนี้ก็คือเปลี่ยนเป็น เอ็น ที Mobile ก็คือเขารวมกิจการกับ Cat Telecom นะครับอ่ะมาว่ากันถึงเรื่องของซิม My กันต่อนะครับ ซิม My นะครับซิม My อ่าเดี๋ยวผมไม่แน่ใจว่าการการใช้ซิม My นะตอนนี้เราต้องตั้งค่า เอ พี เอ็น หรือไม่นะครับการตั้งค่า เอ พี เอ็น น่ะมันง่ายครับเอาคุณผู้ชมไปซื้อที่ร้านเดี๋ยวร้านเขาก็จะดำเนินการทดสอบให้ถ้าเล่นเน็ตไม่ได้เดี๋ยวเขาก็ตั้งค่า เอ พี เอ็น ให้กับคุณผู้ชมตั้งค่า เอ พี เอ็น เสร็จเล่นเน็ตได้แน่นอนชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับนะครับผมไม่แน่ใจว่าณตอนนี้ของซิม My เนี่ยเขาต้องตั้งค่า เอ พี เอ็น หรือไม่นะครับแต่เมื่อก่อนเนี่ยต้องตั้งค่า เอ พี เอ็น ก่อนครับถึงจะใช้งานอินเทอร์เน็ตของซิม My ได้นะครับตั้งค่านิดเดียวครับเข้าตัวตั้งค่าตัวตัวตัวเครื่องของโทรศัพท์มือถือนะครับอ่ะมาว่าของถึงเรื่องของโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตครับเดี๋ยวไม่ทันเวลานะครับในเทปนี้อ่าเพราะว่าเวลามันค่อนข้างที่จำกัดนะครับเพราะเราไปลงในช่อง TikTok ด้วยนะครับอ่าสำหรับท่านที่ต้องการจะลงโฆษณานะครับพูดกันก่อนครับสำหรับท่านที่ต้องการจะลงโฆษณาผมคิดค่าลงโฆษณา ทั้งครั้งละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับต่อหนึ่งสินค้านะครับท่านลงกี่สินค้าก็ตามสินค้าละ หนึ่งหมื่น บาทต่อหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งนี้ได้ในช่องไหนบ้างหลักๆเลย TikTok เจ็ด ช่องครับ TikTok มี เจ็ด ช่องอ่า YouTube YouTube มีทั้งหมด ห้า ช่องครับ แล้วก็ Facebook ที่เป็น Facebook ธรรมดานะนะครับ Facebook ธรรมดาตอนนี้ สิบสาม Facebook ครับ แล้วก็เพจ Facebook ครับเพจ Facebook นี้ตอนนี้อยู่ที่ สามสิบ เพจครับ แล้วก็กลุ่มของ Facebook ครับตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบ กลุ่มครับ ท่านลงโฆษณาหนึ่งครั้ง ผมโพสต์ให้กับท่านรวมๆแล้วก็เกือบเกือบหนึ่งร้อยครั้งเลยนะครับหนึ่งร้อยโพสต์เลยเกือบเกือบนะครับเกือบเกือบหนึ่งร้อยโพสต์ในแต่ละครั้งที่ท่านลงโฆษณากับผมนะครับ หนึ่งหมื่น บาทของท่านคุ้มค่าแน่นอนนะครับกับการลงโฆษณาทีนี้มาดูในเรื่องของโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตครับของซิม My เหมือนที่บอกไปครับว่าเป็นเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วตัวนี้จะเป็น My ในระบบเติมเงินเท่านั้นนะครับย้ำว่าเป็นซิม My ในระบบเติมเงินเท่านั้นครับส่วนคุณผู้ชมที่เป็นซิม My ในระบบจดทะเบียนบิลรายเดือนถ้าต้องการจะใช้แพ็กเกจโปรโมชั่นตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นระบบเติมเงินครับสามารถสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็คุณผู้ชมที่เป็นการเปิดเบอร์ใหม่นะครับเปิดเบอร์ใหม่เดี๋ยวจะให้ดูนะครับซองซิมของซิม My จะเป็นลักษณะยังไงแล้วก็ย้ายค่ายเบอร์เดิมมาเป็นซิม My ในระบบเติมเงินก็สามารถสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ได้ครับมาดูตัวแรกกันก่อนครับกับการเป็นเน็ตแบบไม่อั้นนะครับสามสิบเมกะบิต per sec ดูรายละเอียดตรงนี้ดีกว่านะครับสามสิบเมกะบิต per sec ตัวนี้ไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วนะครับระยะเวลาการใช้งานนาน สามสิบเอ็ด วันต่อหนึ่งรอบนะครับเนี่ยเห็นไหมอันเนี้ยเขาเขาใช้สื่อเขาใช้ข้อความที่ถูกต้องนะครับรอบละ สามสิบเอ็ด วันนะครับต่ออายุอัตโนมัตินาน สิบสอง รอบนะครับอ่านี่คือเขาเขาใช้เขาใช้ข้อความในการสื่อสารที่ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นค่ายอื่นๆที่ใช้ข้อความในการสื่อสารที่ผิดๆอยู่เอาตัวของซิม My ตัวนี้เป็นตัวอย่างในการทำสื่อโฆษณานะครับให้ข้อมูลที่ถูกต้องกับผู้ใช้บริการนะครับ เบอร์เนี้ยนะครับเป็นแบบเติมเงินนะครับเบิดเบอร์ใหม่ย้ายค่ายเบอร์เดิมมาเป็น My ในระบบเติมเงินหรือคุณผู้ชมที่ใช้มาอยู่แล้วแต่เป็นระบบจดทะเบียนบิลรายเดือนต้องเปลี่ยนมาเป็นในระบบเติมเงินเท่านั้นถึงจะได้แพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ราคาสองร้อยห้าสิบบาทรวม แวต แล้วรวม แวต วี เอ ที แวต ก็คือภาษีนะครับจ่ายสองร้อยห้าสิบบาทค่าเน็ตรวมภาษีเสร็จเรียบร้อยแล้ว กดดอกจันเก้าศูนย์หกดอกจันหนึ่งศูนย์อ่าดอกจันเจ็ดศูนย์หนึ่งสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับย้ำรหัสในการกดสมัครอีกครั้งหนึ่งดอกจันเก้าศูนย์หกดอกจันเจ็ดศูนย์หนึ่งสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับเป็นเน็ตแบบไม่อั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายอ่า ห้าจี สี่จี สามจี นะครับเป็นเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วนะครับความเร็วสูงสุดอยู่ที่สามสิบเมกะบิต per sec อันนี้เขียนคำว่าเมกะบิต per sec ที่ถูกต้องแบบนี้นะครับตัว M คือตัวใหญ่ B ตัวเล็ก P ตัวเล็ก แล้วก็ S ตัวเล็กนะครับ สามสิบ เมกะบิต per sec ไม่อั้นไม่ลด speed ตัวจริงเสียงจริงครับ หลังจากนั้นเขาบอกว่าให้โทรฟรีนอกเครือข่ายนะครับ โทรฟรีนอกเครือข่ายก็คือโทรฟรีไปเครือข่ายอื่นเนี่ย หกสิบ นาทีนะครับ ต่อ สามสิบเอ็ด วันนะครับ จริงๆแล้วตรงนี้ต้องเปลี่ยนเป็น สามสิบเอ็ด วันไม่ใช่ต่อเดือนนะครับ ฝากแก้ตรงนี้นิดนึง แล้วก็การโทรฟรีในเครือข่าย เอ็น ที โทรฟรีไม่จำกัดไม่อั้นนะครับ เครือข่าย เอ็น ที มีอะไรบ้างนะ เหมือนที่บอกไปแล้วตอนนี้ก็คือ My by เอ็น ที เอ็น ที Mobile แล้วก็ เอ็น ที Fixed Line ก็คือเบอร์บ้านที่เป็นของ เอ็น ที นะครับ เบอร์บ้าน เอ็น ที เบอร์ ที โอ ที Mobile เมื่อก่อนนะเป็นของ ที โอ ที Mobile แต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็น เอ็น ที Mobile นะครับ แล้วก็ My by เอ็น ที เมื่อก่อนเป็น My by Cat นะครับ นี่คือแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ นี่คือตัวแรกที่นำมาแนะนำก็คือ สามสิบ เมกะบิต per sec สองร้อยห้าสิบ บาท นาน สามสิบเอ็ด วันต่ออายุอัตโนมัตินาน สิบสอง รอบนะครับ ทีนี้มาดูอีกตัวหนึ่งครับ ยี่สิบ เมกะบิต per sec ไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วเช่นกันครับ ใช้ในระบบ สี่จี กับ สามจี นะครับ ตัวนี้จะไปวิ่งที่คลื่น สี่จี กับ สามจี เท่านั้นครับ ต่อให้ท่านใช้ ห้าจี อยู่แต่ระบบจะไปวิ่งที่ สี่จี กับ สามจี นะครับ เป็นเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็ว ยี่สิบ เมกะบิต per sec ราคา สองร้อย บาทนาน สามสิบเอ็ด วันนะครับ รวมภาษีเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่ออายุอัตโนมัตินาน สิบสอง รอบเหมือนกันนะครับ กดรหัสดอกจันเก้าศูนย์หก ดอกจันเจ็ดศูนย์ศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ส่วนการโทรฟรีก็เหมือนเดิมครับ โทรฟรีในเครือข่าย เอ็น ที ไม่จำกัดไม่อั้นนะครับ ในเครือข่าย เอ็น ที มีอะไรบ้างก็คือ My by เอ็น ที เอ็น ที Mobile แล้วก็เบอร์บ้านของ เอ็น ที นะครับ อ่าแล้วก็โทรไปนอกเครือข่าย โทรไปเครือข่ายอื่นนี่ หกสิบ นาทีต่อ สามสิบเอ็ด วันนะครับ ถ้าเกิดว่าในช่วง สามสิบเอ็ด วันนี้ท่านโทรไปเครือข่ายอื่นครบ หกสิบ นาทีแล้วท่านจะต้องเสียเงินนอกในการโทรไปเครือข่ายอื่นนะครับ แต่การโทรในเครือข่าย เอ็น ที นั้นยังโทรฟรีอยู่เหมือนเดิมครับ ทีนี้ อันนี้คือหน้าซองนะครับ หน้าซองของซองซิม My by เอ็น จี อ่า by เอ็น ที นะครับ อันนี้คือซองเก่านะครับ ซองเก่าจะเป็น My by Cat C A T Cat สีส้มนะครับ นี่สัญลักษณ์ของโลโก้ Cat ตอนนี้ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็น เอ็น ที แล้วนะครับ อันนี้คือซิมของ สี่จี นะครับ ถ้าเป็นซิมของ ห้าจี นะก็จะเขียนว่า My เอ็น ที ตรงนี้นะครับ แต่นี่คือซิมตัว สี่จี เราสามารถรองรับการใช้งานแบบ ห้าจี ได้แล้วนะครับ ซิมตัวนี้ นี่คือลักษณะของซองซิม เป็นเขียนคำว่า เอ็ม วาย นะครับ ถ้าเป็นของใหม่นะจะเขียนตัว M ตัวใหญ่นะครับ เอ็ม วาย แล้วก็สัญลักษณ์รูปโลกสีส้ม ใช้ใช้โลโก้สีส้มนะครับ แล้วก็ใช้ซองสีส้ม อันนี้ไม่เกี่ยวกับพรรคกกสตนะครับ <laughs> แล้วก็ราคานี้แล้วแต่ทางร้านเขาจะขายกันนะครับ ว่าจะขายกันกี่บาทนะครับ แล้วแต่เบอร์ครับ เบอร์ธรรมดา เบอร์มงคล เบอร์สวยมงคลอะไรเงี้ยนะครับ ราคาก็จะ up speed up ราคาขึ้นไปนะครับ แล้วแต่ทางร้านนะครับ แต่ถ้าไปซื้อที่ศูนย์บริการของ Cat Telecom ก็ได้ หรือไปซื้อที่ศูนย์บริการของ ที โอ ที ก็ได้นะครับ Cat เดิม ที โอ ที เดิมนะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็น เอ็น ที เอาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเป็นศูนย์บริการของ เอ็น ที ณ ตอนนี้นะครับ นี่คืออ่าเรื่องของแพ็กเกจโปรโมชั่นที่นำมาแนะนำอัปเดตให้กับคุณผู้ชมกันนะครับ ส่วนท่านที่ต้องการจะสั่งซื้อหรือติดต่อสอบถามข้อมูลนะครับ ที่ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนี้นะครับ ก็ติดต่อที่เพจ Facebook ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์สตูลและไปดูที่เป็นของสาขามะนังนะครับหรือจะโทรที่ ศูนย์ แปด สอง หก สี่ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ด นะครับ ศูนย์ แปด สอง หก สี่ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ด ครับหรือจะเป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับ S A R A W U T C O M P U T E R ไม่มีแอดข้างหน้านะครับในการแอดไลน์เพิ่มเพื่อนใน ไลน์เนี่ยก็พิมพ์ S A R A W U T C O M P U T E R นะครับของการติดต่อสอบถามข้อมูลในเรื่องของแพ็กเกจโปรโมชั่นของ ซิม My by เอ็น ที หรือ ซิม My by Cat ของอันเดิมนะครับ ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับในส่วนของแพ็กเกจโปรโมชั่นว่าเป็นเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วตัวนี้เป็นของซิม My ในระบบเติมเงินเท่านั้นนะครับอ่าแล้วก็ สามสิบ เมกะบิต per sec นะครับโทรฟรีด้วยนะครับราคา สองร้อยห้าสิบ บาทนาน สามสิบเอ็ด วันกดดอกจันเก้าศูนย์หกดอกจันเจ็ดศูนย์หนึ่งสี่เหลี่ยมแล้วถูกออกต่ออายุอัตโนมัตินาน สิบสอง รอบนะครับอ่าลืมบอกไปนะครับซิม My ตัวนี้โปรโมชั่นตัวนี้รีบดำเนินการสมัครภายใน สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับก็คือเอาง่ายๆพูดแบบภาษาชาวบ้านก็คือว่าต้องรีบดำเนินการสมัครและเปิดเบอร์ให้เสร็จภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับเพราะว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นโปรโมชั่นไม่แน่ใจว่าตัวนี้ยังอยู่อีกหรือไม่นะครับแล้วเราค่อยมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่าโปรโมชั่นตัวเนี้ยหรือโปรโมชั่นตัวไหนของซิม My ที่เป็นตัวเน็ตแบบไม่อั้นกันบ้างนะครับเดี๋ยวปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรากลับมาอัปเดตข้อมูลกันอีกครั้งหนึ่งของซิม My by เอ็น ที นะครับในระบบเติมเงินนะครับส่วน ยี่สิบ เมกะบิต per sec ครับยังคุ้มอยู่ครับตอนนี้ค่ายอื่นไม่มีแล้วครับเน็ตไม่อั้น ยี่สิบ เมกราคา สองร้อย บาทนะครับค่ายอื่นไม่มีแล้วครับมีค่าย My N by เอ็น ที นะครับตอนนี้ที่มีเหลืออยู่ในระบบนะครับแล้วก็ค่าย ที โอ ที นะครับต้องไปดูอีกทีนึงว่า ที โอ ที อ่า ที โอ ที Mobile หรือ เอ็น ที Mobile นั้นนะครับตอนนี้เขามีโปรโมชั่นอะไรเดี๋ยวผมต้องไปดูข้อมูลก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าถ้าได้ข้อมูลมาจะนำมาบันทึกเทปให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้คือในส่วนของแพ็กเกจของเครือข่าย My by เอ็น ที เครือข่ายนี้ไม่ได้บูมทางสื่อนะครับแต่ก็ยังมีการใช้งานกันอยู่นะครับเป็นของรัฐวิสาหกิจนะครับไม่ใช่เอกชน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือรัฐวิสาหกิจครับและเจอกันใหม่ในเทปหน้านะครับจะเป็นเรื่องของโปรโมชั่นตัวไหนหรือจะเป็นเรื่องของข้อมูลอะไรนั้นเดี๋ยวจะ นำมาบอกกล่าวให้กับคุณผู้ชมได้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับเทปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับเจอกันใหม่ในเทปหน้าสำหรับเทปนี้สวัสดีครับ